เรื่องราวเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ พิธีกรคู่ไบร์ทหายไปแล้วนะคะ ก็จะขอตู่เอาคนที่ยืนข้างๆเป็นพิธีกรเลยก็แล้วกันสวัสดีคุณเกรทวรินทร์ค่ะวันนี้พาใครมาบ้างคะ
สวัสดีครับพี่ไบร์ทครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆฮะ เพื่อนๆคอนแวนต์
เพื่อนเพื่อนคอนแวนต์
ผมมักจะเน้นอย่างนี้เสมอครับ เพื่อเป็นการสะกดจิตตัวเอง
จ้ะ ดีค่ะ
ครับก็เป็นน้องๆ เออ คุณ
สวัสดีครับเกศ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ่อเป็นเป็นแฝดกับนางเอกค่ะ
เป็นแฝดเลยเหรอคะ
เป็นแฝดกับนางเอกอันนี้อันนี้สายสุดาค่ะ
อ๋อ อ๋อสายสุดา
อันนี้หนูชื่อสายสะดือค่ะ
ตัดไม่ขาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็นี่เป็นน้องๆจากนางอายครับ
เป็นตัวร้ายนะสายสุดาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะตบกันไหมคะตบกันไหมคะ
ไม่เอาค่ะใจเย็น
ค่ะนะคะ
อ่าวันนี้ต้อนรับทีมนักแสดงจากละครเรื่องนางอายนะคะนำโดยคุณเกรทวรินทร์ให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครชื่ออะไรรับบทอะไรกันบ้างในเรื่อง
ครับผม ครับ อ่า ได้ก็เริ่มที่ผมก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ดีค่ะ
ก็ผมรับบทเป็นธนาทิพย์นะครับเป็น
ค่ะ
ท่านกงสุล กงสุลไทยประจำเมืองปีนังแล้วก็มีหน้าที่ ดูแลนักเรียนไทยที่อยู่ที่ปีนังครับ
ก็แปลว่าต้องโตกว่ามากเลย
ไม่ขนาดนั้นครับเป็นกงสุลหนุ่มครับ
อ๋อเป็นกงสุลหนุ่ม
อายุสามสิบ ครึ่งเท่าตัวจริงฮะ
อื
โกงสักปีหนึ่งก็
ใช่ป่ะ
ม
ไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่เหรอคะ
สามสิบค่ะสามสิบ
สามสิบเหรอคะ
สามสิบเอง
เหรอเหรอคะ
ใช่แล้วตัวเองล่ะ
อ๋อหนูก็สามสิบกว่านิดๆค่ะ
ไม่ละ
นี่ค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะแนะนำตัว
อ่านี่มือขวาของผม
ก็
เองค่ะ
เอง
สวัสดีครับผมบอลจิตรภานุครับรับบทเป็นชัยพงศ์ครับเป็นผู้ช่วยท่านกงสุลครับ
อ
อืม
ก็จะคือยแบบช่วยดูแลเด็กๆแล้วก็
ม
อืม
ดูแลน้องชายด้วยครับ
ครับน้องชาย
ค่ะ ที่อยู่ที่โรงเรียนด้วยค่ะถัดมาค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ แก๊ปชนกสุดาค่ะ รับบทเป็นซินีนาค่ะ เป็นนักเรียนไทยที่ไปเรียนที่ปีนังเป็นเพื่อนกับนางค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แอบชอบท่านกงสุล
อืมน้องแก๊ปอ่ะ
ค่ะ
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 ค่ะสายสะดือ สายสะดือเองค่ะ ให้พูดดังเหรอคะให้พูดดังๆค่ะสายสะดือค่ะยังไม่ได้รับบทอะไรเรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเสนอตัวในเรื่องหน้าค่ะ
อ่าถัดไปน้องนิชานางเอกของเรื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนิชาณัฐนิชานะคะ รับบทเป็นนางค่ะ ก็ถูกส่งไปเรียนที่ปีนัง แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับซินีน่า เจอกับท่านกงสุล แล้วก็มีเรื่องกับสายสุดาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะไควิสาสปริงเกตค่ะ รับบทเป็นสายสุดาค่ะ เป็นน้องสาวของท่านกงสุลค่ะ แล้วก็เป็นแฝดกับสายสะดือค่ะ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะแยกไม่ออกนะคะ
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วย
ครับ สวัสดีครับ แก๊ปจักรินทร์ภูริพัฒน์ครับ รับบทเป็นคำพลครับ ในเรื่องก็จะเป็นคนที่ตามจีบนางครับผม
อื
อืม
มค่ะสุดท้ายน้องกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ กวางลิสาค่ะก็ในบทรับบทเป็นมาเรียค่ะ ซึ่งมาเรียจะเป็นเด็กที่ประสบอุบัติเหตุและเดินไม่ได้ แต่ว่าเป็นเด็กที่มองโลกในแง่ดีนะ แล้วเพื่อนๆก็เอ็นดูด้วย โดยเฉพาะสายสุดานะคะ บางทีอาจจะแบบแกล้งเล่นในการแบบเคลี้ยงลูกบอลใส่บ้าง ถลายรถเข็นบ้างจริงๆเราว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะสนิทไหม
ใช่เออ
เหรอเหรอ
ก็จะเอ็นดูนะ
สนุกสนุกค่ะ
เหรอ
อ๋อในในเรื่องเดินไม่ได้
ใช่ค่ะ
เวลาจะไปไหนมาไหนก็
ใช่
รถ
ใช้
เข็นรถเข็นเอา
เข็น
อ๋อ
อ่าก็เลยโดนแกล้งประจำและนางเอกก็เลยต้องไปช่วย
ใช
ใช
ค่ะ
่
่
นี่เป็นนางอายเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ใช่ครับ
หลายๆคนไม่รู้ทันหรือเปล่า คุณเกรซทันไหมเวอร์ชั่นเก่าๆ
ไม่ทัน
ทันสิคะโดอย่าแอป
ถึงทันผมก็บอกไม่ทัน
อย่าแอป อย่าแอป
แต่ก็ไม่ไม่ทันจริงครับไม่ทันจริงแต่ว่าแต่ว่าเคยได้ยินเคยได้ยินแล้วก็ได้ดูบ้าง
ค่ะ ค่ะอ่างั้นคุณเกรซพอจะบอกได้ไหมว่าเวอร์ชันนี้จะแตกต่างจากเวอร์ชันที่ผ่านๆมายังไง
ครับ ฮะ ก็ผมว่าเวอร์ชันนี้เป็นเราจะทำให้ทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าลักษณะการแต่งตัวก็จะเป็นยุคยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีความทันสมัยที่เกี่ยวกับมีโลกโซเชียลเข้าไปเกี่ยวข้องกับในในเรื่อง คือละครเรื่องนี้ก็จะสอนด้วยเหมือนกันเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่ว่ายังคงความคลาสสิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ที่มีในในเวอร์ชันที่แล้วยังอยู่ในภาคนี้อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับผม
แน่นอนว่าเนื้อหาในเรื่องเนี่ยมันจะสนุกสนาน เพราะว่าสะท้อนชีวิตของนักเรียนในคอนแวนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า เรื่องราวสนุกสนุกก็เลยเกิดขึ้น ให้น้องนิชาเป็นตัวแทนเล่ากันละกันค่ะ ว่ามันสนุกยังไงบ้างอ่า
มีเรื่องในโรงเรียนเนาะอืม
ก็พอเราย้ายไปเรียนที่ปีนังก็ไปเจอกับเพื่อนๆค่ะก็มีมีหลายคนเยอะมากก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นก็ ของสี่ก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับเราแล้วก็คอยจะคอยช่วยแบบอ๋อคนนี้ก็สนิทแต่ว่าทะเลาะกันตอนแรกค่ะก็จะมีเรื่องแบบต้องเถียงกันเขาก็มาแกล้งเราเราก็แกล้งเขาคืนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่ปีนัง
อืม
โอ๊ยวันนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยโดนลุมมากเลย
อะไรอย่างเงี้ย ในคอนแวนต์ <laughs> จริงๆเขา
คือมันเหมือนผมว่ามันเป็นเหมือนเรื่องใกล้ตัวสำหรับคนที่เคยเหมือนผ่าน
ใช่
ผ่านชีวิตโรงเรียนประจำมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดว่าใคร
ค่ะ
อืม
ได้ดูเรื่องนี้อาจจะแบบว่าได้นึกถึงวัยที่เราเคยผ่านมาเพราะว่ามันจะมีเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเวลานักเรียนหญิงอยู่ในหอพักเวลานักเรียนชายอยู่ที่หอพักเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อ่าคนสาวๆก็จะได้กำไรนะครับเพราะจะเห็นผู้ชายถอดเสื้อผ้า
อืม
เออ
ถอดเสื้ออาบน้ำโชว์ซิกแพคกันอะไรอย่างเงี้ยครับผู้หญิงก็จะแบบว่า
ดูน้องนิชาทำหน้าอึ้ง
ผู้หญิงก็จะทะเลาะกันเขาก็จะมีเรื่องกันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณ
ๆอ่า คือในเรื่องเนี่ย ตัวนางเอกชื่อว่านาง แล้วเรื่องก็ชื่อว่านางอาย
ค่ะ
นางอาย
ด้วย เออตีความเรื่องนี้กันยังไงคะ
ฮะ
มันคือเป็นความเขินอายหรือว่ามันเป็นยังไงคะ ใครจะบอกพี่ไบร์ทได้บ้าง
คือ มันเหมือนมันมันมัน
จริงๆเป็นกิมมิกเนาะอุ้ยอุ้ย
ทำไมอะคะ
ตกใจ
ตกใจขนาดนั้น คนน่ะไม่ใช่เจ้าที่จะมายืนว่าเหรอ
คือเหมือนเป็นคือตอนแรกนางเนี่ยจะไม่ไม่อายเลยทุกอย่างจะสนุกมากแต่ว่าจะมาอายเพราะท่านกงสุล
อืม
อ่
เนี่ยค่ะ
ใช่ครับมันก็เป็นกิมมิคของเรื่องตอนหลังๆเขาจะพูดประโยคนี้ขึ้น
า ค่ะ คือ คือเขาจะรับบทเป็นแก่นเซียวพี่โก้
ใช่
ใช
อ่า
่
ก็แบบว่าเป็นผู้หญิง
หนูแก่นไหมคะหนู
หนูก็พอได้ค่ะ เกือบจะถึงแก่นค่ะตอนนี้ อาจจะอยู่แค่เปลือกนอกคือบอกได้เลยว่าเป็นเป็นคนตอนแรก เหมือนกับว่าเป็นบทแบบแก่น
ค่ะ
คือ
ๆยังยังคง character
คิดอะไรก็ทำอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเป็นคนแบบพูดตรงๆใช่ไหมแต่ว่าพอเริ่มมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละ จะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของนางอายแล้ว
อืมใช่ครับ
อืม ก็เลยเป็นกิมมิคของเรื่องชื่อว่านางอาย
ค่ะ
ใช่
น้องบอลเป็นไงบ้างรับบทนี้ เห็นว่าก็จะต้องมีบทคล้ายๆกับคุณเกรซก็คือเข้าผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะต้องมีไปเหมือนใช้คำว่าหลอกเด็กได้ไหมคะ
แต่จริง
อะไรนะ
เออแต่มันงั้นมันก็ไม่คล้ายผมแล้วครับพี่ไบร์ท
เดี๋ยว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 
ๆบอลไม่ค่อยห่าง
อ๋อเหรอคะ
ทำไมต้องสะกิดพี่ล่ะคะน้องไว้
มากครับ
น้องก็ไม่รู้อะค่ะ
ตอนนี้คุณหลอกเด็กอยู่ครับคุณโก
เกตพี่พี่โกเอง
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะน้องบอลเชิญค่ะ
จริงๆไม่ค่อยห่างมากครับ เพราะว่าก็ประมาณเหมือนว่าเรียนจบแล้วก็มาทำงานครับแต่ก็ไม่เท่ากับพี่เกณฑ์ครับ
อ่า
เพราะพี่เกณฑ์ห่างกับผมเยอะครับ
ใช่ เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไร
ครับ
เฮ้ย
ครับจะเป็นลูกพี่ผมแล้ว
บอลรู้ถูก
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่
บอลรู้ถูก
ครับ
อย่าสิครับ
แต่ก็ดีครับ เพราะว่าเราก็ได้แบบปรับตัวในสิ่งที่เราไม่เคยทำมา
ค่ะ
ก็อาจจะใช้แบบให้น้องๆช่วยบ้าง ให้แบบดูพี่เกณฑ์เป็นตัวอย่างบ้างนะครับ
อืม
อืมก็แต่ละคนก็ต้องรับบทแบบย้อนวัยกันลงมา นิดนึงก็จะมีบางคนที่อาจจะย้อนมากหน่อย
ใช่ อ่าใช่ไหม
อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แหละใช่แหละ
ก่อนจะกลับมาคุยกันต่อเรื่องละคร
ครับผม
น้องกวางอริสาทำหน้าที่ร้องเพลงประกอบละครในละครเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะชื่อเพลงว่าเมื่อไหร่ถึงจะเป็นฉันค่ะก็
อืม
มองว่าเป็นเพลงอ่าแบบอารมณ์แบบแอบรักแล้วก็ว่าน่าจะเกี่ยวกับหลายๆคู่ในเรื่องนี้แบบเช่นอาซินีน่าแอบชอบท่านกรุงศูนย์สายสุดาแอบชอบคำพลแล้วก็
อืม
อ่าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ
พี่ชัยพงษ์
ใช้
พี่ชัยพงษ์พี่ชัยพงษ์แอบชอบซินีน่าอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบแอบชอบกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไงพี่ชัยพงษ์อ่าอ่า อ่า
เพลงนี้ก็จะสื่อเหมือนกับว่าเหมือนกับว่า เหมือนเป็นตัวแทนของคนที่แอบชอบใครสักคนหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องกวางรับสองจ็อบเลยละครเรื่องนี้เล่นเองด้วยร้องเองด้วย
ใช่
แต่ว่าคือเขาก็แบบว่าเขาก็กลัวเหนื่อยไง
ยังไงคะ
เวลาไปเล่นละครก็ให้นั่งวีลแชร์
ใช่ค่ะ
โอ้ร้องเพลงก็เหนื่อยแล้วไงเล่นละครเออโอเคมึงนั่งวีลแชร์แล้วกันจะได้ไม่เหนื่อยมาก
ฟังเพลงประกอบละครจากน้องกวางกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะ
น้องกวางเชิญค่ะ อ่ะเธอมาลูกเธอมาค่ะ
แววตาคู่นี้มีอะไรที่มันซ่อนอยู่ เก็บความลับที่เธอไม่รู้ ได้แต่มองดูเธอคู่กับใคร เห็นแล้วก็ช้ำได้แต่ทำเป็นว่าไม่เสียใจทั้งทั้งน้ำตายังไหลอยากหนีให้ไกลสายตาเพราะรักเธอถึงได้ร้องรักเธอคนเดียวในหัวใจเธอจะรักฉันไหมเหมือนใครคนนั้นเมื่อไรถึงจะเป็นฉันเมื่อไรจะเป็นคนนั้ น คนที่จะฝันฉันขอเป็นได้หรือไม่ เมื่อใดถึงจะเป็นฉัน คนนั้นเขาทำอย่างไร คนคนนี้พอมีสิทธิ์ไหม ที่จะอยู่ในสายตา แววตาคู่นี้ เธอเคยเห็นอะไรบ้างไหมเธอในนั้น มีคำว่ารักเก็บไว้มานานเหลือเกินเพราะรักเธอถึงได้ร้องรักเธอคนเดียวในหัวใจ เธอจะรักฉันไหมเหมือนใครคนนั้น เมื่อใดถึงจะเป็นฉัน เมื่อไรจะเป็นคนนั้น คนที่จะฝันฉันขอเป็นได้หรือไม่ เมื่อใดถึงจะเป็นฉัน คนนั้นเขาทำอย่างไร คนคนนี้พอมีสิทธิ์ไหม ที่จะอยู่ในสายตา เมื่อใดถึงจะเป็นฉัน เมื่อไรจะเป็นคนนั้น คนที่จะฝันฉันขอเป็นได้หรือไม่ เมื่อใดถึงจะเป็นฉัน คนนั้นเขาทำอย่างไร คนคนนี้พอมีสิทธิ์ไหม ที่ฉันจะอยู่ในสายตา
เนี่ยแหละเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเขามาร้องเพลงประกอบละครไง
ยังไงคะ
ครับ
เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ต้องทำงานหนักก็เลยนั่งวีลแชร์ไป
ก็เลยนั่ง
เมื่อไหร่ถึงจะเป็นฉันนี่ก็เป็นตัวแทนของหลายๆคู่ที่อยู่ในเรื่องนี้นะคะละครจะ
อ่าใช่ครับ
on air วันเสาร์แล้ว
อ่า
วันนี้วันพฤหัส
พฤหัส
ต้องให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นน้ำจิ้มสักนิดนึงค่ะพี่โก้คะยังไงดี
ฮะ
<laughs> จัดเลยผู้กำกับโก้
สายสะดือ
ก็เออเดี๋ยวนะในเรื่องมี
สายสะดือตัดไม่ขาดเป็นชื่อเต็มอ่ะต่อพี่ทุกคน
เป็นนี่พี่โกเอง ในในเรื่องมีใครมีใครแอบชอบใครกันบ้าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยเพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยมันจะไขว้กันมาก
อ่า เออมันมัน
เพราะเพราะอย่างดู เอ็ม วี นี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าคนนั้นเหล่มองคนนี้คนนี้เอาดอกไม้ให้คนนี้แต่คนนี้เหล่มองอีกคนนึงจะไขว้ไขว้ไขว้เป็นแบบนี้
อ่า มันยังไง
อันนี้แอบชอบคนนี้
อันนี้
อ่า
อันนี้
อันคนนี้แอบชอบผม
แอบชอบคนนี้
โอเค
ไอ้นี่ชอบใครไหม
ผมชอบทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่น
เนี่ยมันอย่างเงี้ย
ผมรู้ว่าพี่จะชงเข้านี้
เราอะ เราเอาชีวิตจริงมาเล่นตลอดเลย
ไม่ไม่ผม ผมรู้ว่าพี่จะชงเข้านี้
โอ้โห
โอเคเอาใหม่เข้าเรื่อง
ตาย
อ่ะ
ผมแอบชอบคนนี้
อ่า
คนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรกับใครเลยสักคนเดียว
อ่า
อันนี้แอบชอบคนนี้
แอบชอบคนนี้
คนนี้แอบชอบคนนี้
อ่า
คนนี้นั่งรถ
มี มีแฟนทั้งหมดสี่คนใน
เออแต่คน
ใช่คนนี้เขา
เรื่อง
นี้จริงๆแล้วคนนี้พอบทสรุปแซ่บ
สุดยอด
แซ่บสุด
ที่สุด
มีแฟนสี่คน
ลงรถเข็นวิ่งอ่ะ ใช่ใช่ประมาณนี้จะไขว้กันอยู่ประมาณนี้
อ่ะ เราจะเล่นเนี่ย เราจะแบบเล่นเลยมิฉากฉากไหนดี
ยังไงดียังไงดี
พี่อยากจะชอบใครเอาอย่างนี้พี่เลือกได้เลย
ผู้ช่วย อะไรนะ
พี่อยากชอบใคร
พี่จะชอบใครได้ล่ะ พี่แต่งขนาดนี้แล้วอะพี่จะให้ชอบใครได้ล่ะคะ
มาด้านหน้าเลยค่ะด้าน
คุณหัวของเบา
แต่ดี
หน้าเลยค่ะไหนอ้าว
เอามา
คุณเกรซให้เป็นผู้กำกับแล้วกันค่ะ
ฮะ อ่าผม
ผู้กำกับ
พุ่มกลับเหรอครับ
หรือให้พี่โก้จะเป็นผู้กำกับคะ
หนูต้องการเป็นนักแสดงค่ะหนูไม่อยากเป็นผู้กำกับค่ะ
อ
โอเคงั้นคุณเก๋
อ
หนูต้องการลวนลาม
รซกำกับเลย
อ่า
ฉากไหนยังไง
เอางี้
location ที่ไหน
คุณคุณแอบชอบผม
คะ อ๋อ
แล้วสาวๆเป็นเป็นลูกน้องคุณ
เป็นเพื่อนฉัน
แต่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนมาผู้ชายเรา
ก็แบบว่า
ครับ
มาฝั่งนี้
โอเคค่ะฝั่งนี้นะคะ
อ้าวสาวๆไปฝั่งนู้นเลย
อืม
มีแก๊งมีแก๊งมีแก๊ง
นี่แก๊งนะแก๊ง
เราก็เดินมา
อ่าอ่า
พอเดินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคนผู้ชายหล่อเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องมีอากัปกิริยา
อ่าอย่างเช่นยังไง
สมมุติเราเดินเออถอยหลังนิดนึงค่ะถอยหลังนิดนึงค่ะแล้วก็แบบว่าจับมือจูงกันมาไอ้เธอเดี๋ยวกลางวันไปกินข้าวกันนะอุ๊ยเธอผู้ชายหล่อมาก
แก๊งแก๊งแก๊ง
เฮ้ยเรายืนเข้มๆก่อนนะครับ
เลยอ่ะ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวดูจะเออเธอชื่อชื่ออะไรกันบ้างนะ
เรียกอะไรคะสุดา
สายสุดา อายนางเหรอ
อานา
ก่อนเล่นเธอต้องจำชื่อเพื่อนเธอให้ได้ก่อนนะ
เออ สายสุดานางสิ
สีเนี่ยค่ะสีนีนาสี
สิสิ
สิ
เฉย
มาเรียมาเรีย
มาเรียมาเรีย เธอไม่เหมือนเลยนะ เอาเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว
นั่งรถเข็นเหรอ
เดี๋ยว โอ โอเค คน
โอ้
โอ้ my god
เดี๋ยวมาเรียไม่เหมือนมาเรียไม่เหมือนมาเรียนั่งค่ะ
โอเคได้ค่ะ
มาเรียสบายอีกแล้ว
อ่า
ขาขาขา
โอ้
ขาขาขา
อ่า
ข้ามไป
สี่เดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันกันนะนี่เอ่อสุปิสุกัญญาชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรสายธุระ เธอเห็นไหมผู้ชายสามคนน่ะเดินมา คนกลางฉันจองนะ
เดินมาเดินมาเดิน
ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวดูผู้หญิงต้องมีจริตจักร้านเวลาเราไปหาผู้ชายเราจะต้องสุภาพเรียบร้อย
ค่ะ ปะ
โอ๊ย
เฮ้ยโทษนะครับ คุณ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะ
ล้มไม่ได้เกรงใจผมเลย น้ำหนักคุณมาทั้งตัวเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
อุ้ย
ไม่ไม่กลัวเข่าเป็นแผล
ไม่ไม่ถึงพื้นค่ะ
ไม่เป็นไร
รู้สึกแดดร้อนมากเลยอะค่ะโอ๊ยเป็นลม
โอ้โหโอ้โหเอ็นทั้งตัวเลยเหรอครับ
อะไรอย่างนี้ผู้หญิงจะต้องมีแบบว่า
อ๋อ นี่คือมารยาของผู้หญิง
มารยาของผู้หญิงโดยเฉพาะตัวร้าย
กลับไปใช้นะ
อ่า
สะดุดล้มบ้าง
สะดุดล้มบ้าง
เป็นลมบ้าง
อ่าแล้วก็เจอกันแล้วพอเจอพระเอกก็อาจจะแบบว่ามี
อ่า
ข้อเท้าพลิก
ข้อเท้าพลิกบ้าง
จู่ๆข้อเท้ามึงก็พลิก
อ๋ออันนี้อันนี้จริงค่ะ
ในเรื่องมีแบบนี้ไหม
มีค่ะจู่ๆก็อุ๊ยสะดุด เห็นผู้ชายกล้ามใหญ่สะดุดได้เลย
อ่
เออ
นี่นี่
าอ่าอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นในเรื่องเนี่ยนอกจากมีแก๊งนักเรียนกับแก๊งหนุ่มๆแล้วเห็นว่ามีแก๊ง
อืม
sister ด้วย
โอ้โหแก๊ง sister นี่ถือว่า
อ่าสุดยอดค่ะ
พี่ปูอัญชลี
ถือว่าสุดยอด
ค่ะ
ยังไงคะยังไงคะ
แต่ละคนแบบว่า มีใครบ้างนะของเรา
พี่ปูพี่ต่ายเพ็ญพักแม่
มีพี่ปูพี่ต่าย
อ่า
แอ
แม่แอด
ด
อาพี่ตุ๋ย
ครับ
พี่เต๋าสโรช
พี่
อ่า
าพี่เจี๊ยบ
เต๋า
โอ้ยแต่ละคนเฮี้ยบๆทั้งนั้นเลยในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยความเฮี้ยบของ
ใช่ใช่
sister
อ่า
เฮ้ย อย่าง
พี่ต่ายดีกว่าค่ะมีซีนหนึ่งที่หนูต้องแย่งน้ำกับนางแล้วบังเอิญหลุดมือไปสาดใส่
เออ สา สาใจ
แล้วหันมาแล้วคือทุกอย่างทุกคนมันขนลุกหมดเลยเพราะว่ากลัวจริงๆกลัวแบบกลัวแววตาพี่ต่ายทุกคนแบบ
เพราะว่าในเรื่อง Madam Francis จะเป็นคนที่ดุมากที่สุดค่ะ
คนที่ดุที่สุด แล้วพี่ต่ายก็รับบทนี้แล้วพวกเราก็เชื่อแบบมากๆเราก็แบบ
ค่ะ
อินมากๆเลยค่ะก็
คือกลัวจริงใช่ไหมคะ
กลัว
ค่ะ
แล้วก็อาตุ๋ยค่ะในเรื่องเป็นไบโพล่าค่ะ
อะตุย
อ๋ออาตุ๋ยครับ
เป็นไบโพล่า
คือบางซีนที่เป็นแบบ
อาตุ๋ยนี่นำเสนอแล้วนะ
ซีนร้องไห้พวกหนูต้องแบบพอเป็นเด็กค่ะสติมันไม่ค่อยดีสมาธิก็จะแบบสติดีค่ะสมาธิอะค่ะเราก็จะหลุดเวลาที่อาตุ๋ยแบบตลกมาก
เฮ้ยไม่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าก็เป็นสีสัน
อ่ะตุ้ยตุ๋ยเนี่ยนะ
ๆใช่
ค่ะ
ใช่ใช่อ่ะตุ้ยตุ๋ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าผู้จัดสนใจจะรับนักเรียนเพิ่มอีกหนึ่งคนนี่ยินดีนะคะ
แต่ว่าหนูบอกได้เลยว่าหนูกินข้าวเดี๋ยวนี้กินข้าวน้อย
ค่ะ
อ๋อ
กินข้าววันละจาน
เติมกี่ครั้ง
จานดาวเทียมเหรอ ประมาณนี้
อ้าวละครจะ on air วันเสาร์แล้วให้แต่ละท่านฝากละคร
อ่าครับ
อ่ะชิดมาหน่อยค่ะชิด
หน่อยละกันเอา
อ่า
มาหน่อย
ตาม
ฝากเลย
ค่ะชิดมาหน่อย
character ของตัวเอง
ฝากเลย
ตามเลยอ่ะ
ในเรื่องเลย
ฝากเลยอ่า
เออแต่ละคนเล่นเป็นใครก็ตาม character นั้นเลยก็แล้วกันนะคะอ่าเริ่มจากน้องบอลก่อนละกันค่ะ
อ่าฝากเลยฝากเลย ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวละครเรื่องเอ้ยตัวละครในนางอายเรื่องชัยพงศ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
เฮ้ย
เอ้ย
ฝากแบบชัยพงษ์เลย
ตัวละครอ่าโอเคโอเค
ฝาก ตัวละคร
ชัยพงศ์
ชัยพงศ์ครับในเรื่องนางอายก็จะเป็นแบบ
ครับ
biker นิดนึงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่า อาจจะเป็นละครอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่มันจะมีกิมมิคของ
ครับ
สไตล์ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันชัดเจนแล้วก็
ครับ อืม
อยากให้ ฝากชัยพงศ์อยู่ในดวงใจสักนิดนึงแล้ว
โอ้โห
เออ
กันนะครับ
เหรียญหยอด
ดูว่าชัยพงษ์ใช้วิธีไหนจีบเด็ก
เออ
โอ้ยใช้เราใช้ทุกวิถีทางที่เราสามารถจะทำได้เลยครับ เพราะว่าเรามีเรามีน้องเรามี นางเรามีแบบ เหมือนทุกคนจะอยู่ข้างเราหมดเลยครับ ในการที่แบบจะ
อืม
อืม
ช่วยจีบน้องสิ
คนนี้เขาเป็นตัวอย่างของความรักที่จะต้องอดทนรอครับ
ใช่ครับ ในการในการจีบเนี่ยโอ้โหนานมากกว่าจะได้แบบสมหวังนี่
รักจริงเนาะ อ่าจริงๆพี่อยากเล่นบทนี้มากนะ
ตั้ง จริงเหรอครับพี่
โอ้
อ่ะต่อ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 
จริงๆเป็นทั้งจีบตั้งแต่ตอนเรียนยันแบบจบ
ครับ
จนเรียนจบจนมีแบบธุรกิจมีงานของตัวเองถึงจะแบบได้สมหวังกันจริงๆครับ
ครับ อืม
แล้วแบบจีบคนเดียวเลยครับ
ครับผม
พี่เกศค่ะ
ขา
ฝากละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ้าวก็ฝากแล้วกันนะฮะฝากผมแล้วก็เพื่อนๆของผมไว้ด้วยนะครับครับอยากให้ใช่
เพื่อนๆใช่ไหมครับ ครับโอเคครับ
ก็ผมว่าละครเรื่องนี้นะครับเป็นละครที่มีความรักแต่ละรูปแบบยังคงความรักแบบคลาสสิกคลาสสิกไว้แล้วก็มีความรักของครอบครัวความรักของเพื่อนความรักของคนที่อาจจะ เหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆมันเป็นไปได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกครับผม
นี
เนี่ย
่ อ้าวน้องแก๊ปเชิญค่ะ
ครับก็อยากฝากตัวละครคำพลนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า อืม
เออไม่ต้องพูดอย่างนั้น
อ๋อ พี่เกมาอย่างนี้ผมก็ตกใจนะ
อ๋อ
คือเหมือนในละครจะมีสามคู่ครับแล้วคือคู่ของพี่บอลกับพี่เกรทเนี่ยมันจะดราม่าไปแล้ว แต่คู่ของผมเนี่ยเป็นเหมือนคู่ที่เบรกอารมณ์มากกว่า
อ่า ครับอืม
จะเป็นแบบ จะเป็นคู่รักสายฮา
คู่รถ
สายฮาสายฮาอ่า
สายฮาครับ
คือรักไวกิ้งอะ
เออหายังไงเดี๋ยวติดตามกันนะ
ครับ
ใช่
คะ
ครับ
ครับ
อ่าเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากซีนีนาด้วยด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ดูกันว่ามันมีความดราม่าแล้วก็มโนมากแค่ไหนสายโศกมากค่ะ
โศกใส่โศก ใส่โศก
แล้วก็
สายดราม่า
ฝากเอ่อแล้วก็ฝากนางอายด้วยค่ะ เพราะว่าหนูว่าเป็นละครที่คนจะรู้สึกผูกพันกับตัวละคร
ครับ
เพราะว่าได้เห็นพัฒนาตั้งแต่เป็นวัยเด็กจนมีชีวิตที่มีครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณน้องแก๊ปค่ะน้อง
ค่ะ
Nychaa ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องนางอายด้วยนะคะ ฝากนางด้วยนะคะ ก็รอดูกันว่านางเนี่ยจะซนจะแสบแค่ไหน แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าคนที่ดูละครเรื่องนี้จะต้องยิ้มตามๆกันไป แล้วก็อาจจะทำให้คนที่เคยเรียนคอนแวนต์กลับมานึกถึงวัยตอนที่ตัวเองเด็กๆ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ สายสุดาเชิญค่ะ
ค่ะ หนูก็เป็นสายสุดาคงจะมาเป็นตัวแทนค่ะ วิธีการซ่อนลิปมันลิปกลอสเครื่องสำอางการไปอยู่โรงเรียนประจำเด็กเรียนประจำอาจจะทำไม่ได้แต่เราจะสอนวิธีที่เนียนที่สุดในเรื่องนี้ค่ะ
ดีดีดี
น้องกวางค่ะ
ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องนางอายด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเสียงเพราะๆใสๆของน้องมาเรียไว้ในหัวใจด้วยนะคะ
ก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีเสน่ห์ต้องทำยังไง
มาเรียมาเรีย
เพราะว่ามีแฟนถึงสี่คนในเรื่องนะ
มาเรียแซ่บสุดในเรื่องนี้บอกเลยว่า
เออปรึกษาน้องกวางได้
มาเรียแซ่บสุด
อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกท่านมากนะคะ
ครับผม
ที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากติดตามละครเรื่องนางอายเวอร์ชั่น
ขอบคุณครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยจะ on air วันเสาร์นี้แล้วนะคะลากันไปตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครจะเป็นคนนั้น คนที่จะฝันฉันขอเป็นได้หรือไม่ เมื่อไรถึงจะเป็นฉัน คนนั้นก็ทำอย่างไร คนคนนี้พอไม่